สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ จริงๆเราอัดคลิปไปแล้วนะ แล้วเราดันไป ลบ ข้อมูล ไปลบ รูปภาพวิดีโอออกหมดเลย เลยต้องอัดใหม่ อันนี้กองปุ๋ยหมัก เมื่อก่อนกรงเนี้ยจะเป็นกรงของ เอ่อน้องหมาตอนเขาเด็กๆ แล้วก็กรงกระต่าย ตอนที่กระต่ายเล็กๆ เลี้ยงในบ้าน กระต่ายไม่อยู่แล้วหมด หมดอายุไข แล้วเราก็เอามาเนี่ยตีคอกไว้ กอบ โกย พวกใบไม้เศษใบไม้ ตอนแรกเต็มไปหมดเลยอ่ะ เต็มพื้นมองไม่เห็นดินเลย ฟิงมาช่วยแม่หน่อยฟิง เดี๋ยวนี่กรงฟิงเนี่ย มาหมกหมกหมักหมักไว้ เวลาตัดแต่งกิ่งนู่นนี่นี่นั่นเราก็จะเอามา ใส่ไว้ ทำปุ๋ยหมักใช้เอง เนี่ย ดีดีอยากให้เขาย่อยสลายเร็วๆก็ตักนู่นน้ำหมักมา ใส่ อันนี้ก็เหมือนกัน อัดไปแล้วนะ ดันไปลบคลิปทิ้ง ต้องมาอัดใหม่อีก นี่ น้ำหมัก ไว้ เดือดสับ น้ำหมักผลไม้ถังนี้ ถังนี้จะเป็นน้ำหมักผลไม้ เนี่ย ตะกร้านี้เป็นดินแข็ง เรากำลังจะทำให้ดินร่วนซุย โดยการเอาน้ำหมักผลไม้นี่แหละมาใส่ไว้ หมักไว้เนี่ย อย่างเงี้ย เดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง เนี่ยกองปุ๋ยอยากให้ย่อยสลายเร็วก็ เอาน้ำหมัก ผลไม้น้ำหมักสารพัดน้ำหมักมาใส่ได้ น้ำหมักเปลือกกล้วยเห็นไหม เนี่ย โอ้ยยุงกัด เนี่ยอย่างเงี้ย น้ำหมักเปลือกกล้วย นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเอามารดราดได้ เขาจะย่อยเร็วมากนะ เพราะเขามีจุลินทรีย์อยู่แล้วด้วย พวกเนี้ย สาดสาดไปเนี้ย เนี่ย เขาก็จะย่อยสลายเร็วมาก ถ้าเราไม่ ไม่รีบไม่เร่ง เขาก็ย่อยเอง ไปทำตามธรรมชาติไปตัวเนี้ย ตัวเนี้ย อ้วนอ้วนบัดดี้งับก่อนอ้วน อ้วนบัดดี้งับก่อน อือหืออ๋อเอาช่วยเดินไหวด้วย เอาอ่ะ อ่ะ มาช่วยแม่หน่อย อ่ะฟิง อืม เดินสำรวจเดินสำรวจ อืม อ้วนจัง อาบน้ำแล้วก็หอม นอนกอดได้ ในนี้ก็เป็นพวกเอ่อที่เราใส่ปุ๋ยหมักไปเศษยงเศษหญ้า รกไปหมดเลยไม่อยากพาเดิน รก พามาดูว่าเราทำปุ๋ยหมักใช้เองได้นะ อึ๊บ เนี่ยต้นชมพู่ใบไม้ของชมพู่ ในอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ตัดตัดมาตัดแต่งเข้ามาแล้วก็เอามา หมกทำปุ๋ยได้หมดอะถอนยงถอนหญ้ามาเอาหญ้ามา ใส่ หมักเอาไว้ ได้หมด ชิงช้าชิงช้าไม้ ทนนะเนี่ยตอนน้ำท่วมปีห้าสี่จมไปตั้งนาน จมไปตั้งเป็นสองเกือบสองเดือน วัน นี่ที่กินน้อยหนาแล้วก็เอามาเพาะไว้ ขึ้นมาตั้งหลายต้น กะไว้ให้วางตรงนี้ให้เขาลงดินเลยเนี่ย เนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวต้องเอาให้เขาโดนแสงหน่อย เอาตะกร้าออก เอาอันนี้ออกถังสีออก ให้เขาพอได้โดนแสงมั่ง จะได้โตโต ปลูกไว้ตรงนี้แหละ พี่สาวบอกจะมาเอาชิงช้าไปก็ยังไม่ได้เอาไปสักทีนึง เนี่ยปลดตะขอออกเนี่ย แยกชิ้น เออ อึ๊บ อ่ะนี่เอากระถางวางไว้ก่อน เดี๋ยวไปปลูกนู่นปลูกนี่ได้ อันนี้ก็เอาไว้ หมักทำปุ๋ยหมักได้ อืม ดู เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วด้านข้าง โอเค ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ทุกช่องเลย ไป อัดคลิปไป ทำงานกันไป ทำไปจนกว่าจะหมดแรง เหนื่อยก็พักนะจ้าทุกคน อืม ไปละงานเยอะ แค่นี้นะ